โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม ZOMBIE TRUNAMI นะฮะ ซึ่งเป็นเกมซอมบี้ที่จะเราจะต้องวิ่งไปแล้วก็กระโดดนะครับ คล้ายกับคุกกี้รันนะ แต่ไม่มีสไลด์นะครับนะ มันก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นหรอกนะ โอเค เราไปเล่นกันเลย เป็นซอมบี้ที่จะต้องวิ่งเก็บสมองนะครับ สมองก็จะได้จากการที่เรากินคนนะครับ ที่เหรียญใหญ่ๆนี้ไม่ต้องแปลกใจครับ ผมสุ่มได้อันนี้นะ เป็นเหรียญแบบ double นะครับ นะครับ กินคนแล้วสังเกตสมองดีๆครับ เนี่ยจะเพิ่มนะครับ แล้วถ้าเรามีสี่ตัวแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถชนรถได้นะครับ อ่ะ ชนรถได้ เห็นไหม ถ้าอยากรู้ว่ารถคันไหน ต้องการซอมบี้กี่ตัว ก็ มันก็จะมีเขียนบอกนะครับ โห เหรียญโคตรใหญ่เลย โห ผ่าน quest เลยอะ <laughs> เกมนี้มี quest ให้ทำด้วยนะครับ งับ แดกแม่ม อุ๊ย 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 ตกไปหนึ่งตัว คือถ้าเราตกตัวหนึ่งก็ไม่เสียสมองนะครับ เป้าหมายของเราวันนี้คือเปิดลอตเตอรี่นะครับ <laughs> แนบนินจาก็จะเป็นไอเทมชนิดหนึ่งนะ ซึ่งฟันได้ครับ ฟันได้ทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ โคตรชอบเลย ระเบิดยังฟันได้อะดูดิ คนแม่งยังแดกได้อะ ฟัน ตัวนินจาก็จะมีความสามารถพิเศษก็คือฟันทุกอย่างได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สามารถโดดสองชั้นได้นะ เอาไม่ทัน ปะโถ โดดสองชั้นได้เหมือนกับคุกกี้รันนะฮะ ประมาณนั้น ตายไปหนึ่งตัว งอ เครื่องบินบินผ่าน โอเค perfect ถ้าเราเก็บหมดทุกเหรียญมันก็จะ perfect นะครับ อุ้ยอุ้ยโอ้โหตกเหลือสองตัว อืม อะไรวะ เกมมันชื่อซอมบี้สึนามิ แต่ซอมบี้มันมาวิ่งเฉย เมื่อกี้พูดผิดนะ ซอมบี้ ไม่ใช่ซอมบี้ โอเค ได้โก โก โกก็ชนคนก็จะเป็นซอมบี้ แต่ถ้าชนเนี่ย ชนพวกสิ่งกีดขวางอ่ะ ก็จะเป็นทอง หรือเงินนั่นแหละ ตอนนี้ยี่สิบสามสมองแล้ว เงินโคตรใหญ่เลย เงินโคตรใหญ่เลย เดี๋ยวตาต่อไปเงินก็เล็กแล้ว นะครับเราก็จะเก็บได้แค่เหรียญโอ๊ย ไม่ไม่น่าพูดเลยว่ะ นะครับ quest ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าขวดนี้เต็มมันก็จะเป็นอะไรไม่รู้ครับลืมแล้วนะครับ <laughs> ก็ถึง quest ที่แปดแล้วนะครับ โห หนทางแม่งโคตรยาวไกล อืม เอาเป็นว่าเราเก็บแค่ครึ่งแล้วกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสถิตินะครับ อ่าสถิติ อันดับสิบได้ศูนย์ว่ะโอ้โหไม่ได้เล่นเลยใช่ไหมเนี่ย นะผมก็อยู่อันดับที่สี่นะเก็บสมองได้มากที่สุดห้าสิบเอ็ดนะครับ อ่ะเล่นอีกตาหนึ่ง ตานี้เหรียญก็จะไม่เหมือนเดิมนะ เนี่ยมันก็จะเล็ก เพราะเมื่อกี้เป็นไอเทมผมใช้นะ มันใช้ได้ครั้งเดียวอะนะ โอเค ยี่สิบหกแล้วมียี่สิบหกเราเก็บอีกยี่สิบสี่อันก็พอครับ ถ้าได้ยี่สิบสี่อันผมก็พอแล้ว ผมก็ถ้ายี่สิบสี่อันผมยังไม่ตายก็ นั่นแหละ ฆ่าตัวตายแทน ฮึบ นะ อุ๊ย ตัวนี้ต้องการแปดแปดตัวครับ จะดูได้จากขีดเส้นใต้ด้านล่างนะครับ ที่มีศูนย์แล้วก็ขีดอะขีดเส้นใต้อะ อันนี้ต้องการสี่ก็ชนไปเลยนะครับชนได้นะครับ แต่ถ้าเรามีสองตัวแล้วไปชนก็ นั่นแหละนะตายนั่นแหละครับ อ้าวโดนชนไปตัวหนึ่งเหรอ โอเค อ่ะอันนี้ชนได้ครับมีแปดตัวพอดี ได้แหละ ยู เอฟ โอ หนึ่งดาวเอง ยู เอฟ โอ ก็จะเนี่ยผลิตซอมบี้ มันผลิตเยอะ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันเยอะแล้วมันกระโดดช้าดูดิ มันแบบมันมันควบคุมยากด้วย คือพวกมันต้องโดดตามอะ แต่ก็ชนได้ชนดีครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะชนเครื่องบินได้แล้วนะ เครื่องบินไม่รู้เห็นกันยัง เป็นเครื่องบินนะครับ นั่นแหละนะเครื่องบิน ก็เครื่องบินต้องการสิบหกตัวนะครับถึงจะชนได้ อุ๊ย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 เละเละเละ แม่งไม่น่าเลย โอเค ออกมา แม่งมีรถแทนที่จะขับหนี เออ วิกฤตซอมบี้มีรถแทนที่จะขับหนีไม่ก็ขับชนซอมบี้ มานั่งร้องโหยหวนเฉย โอ้ เอาแม่งเลยสิบสี่แล้วนี่หว่าไม่เป็นไรเล่นไปเรื่อยๆครับ เจอ เจอเหวก็โดดลงไปนะ โอเคเลยสองตัว ค่อยควบคุมง่ายหน่อย มา จุ๊บปุ๊บอ้าวอ้าว ตัวเดียว สามสิบเอ็ดสมองนะครับ ทอง วัดเดอะทอง งอ เอา เออเจ๊โอ้โหนี่ไงเครื่องบิน นะครับนะ ก็ อีกกี่ช่องนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อีกสามสิบแปดช่องครับ ต่อกัน part หน้าแล้วกัน บ๊ายบาย